เปิดมาเกือบห้าสิบปีแล้วค่ะ สูตรดั้งเดิมของเชฟจากฮ่องกงจากจีนด้วย ห้องอาหารสบายจิตยินดีต้อนรับนะคะ น้องลุงนะคะ จากห้องอาหารสบายจิตจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นร้านอาหารจีนโบราณค่ะ แต่ก็มีอาหารไทยด้วยนะคะ เปิดมาเกือบห้าสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่หนูเกิดมาก็คือจำความได้อยู่มากับอาหาร ร้านนี้ตั้งแต่รุ่นกงแล้วก็มาเป็นรุ่นพ่อ รุ่นหนูก็คือรุ่นที่สามแล้วค่ะ เริ่มต้นที่กงมาเปิดเขามีเพื่อนเป็นเชฟหลายท่าน จริงๆก็เหมือนแบบทุบหม้อข้าวจากกรุงเทพมาเริ่มต้นที่เมืองกาญจน์จะเป็นสูตรดั้งเดิมของเชฟจากฮ่องกงบ้าง จากจีนด้วย แล้วก็คนไทยค่ะ แล้วก็ปรับพัฒนาสูตรมาจนมีสูตรเฉพาะของร้านเรานะคะ จะมีติ่มซำเป็ดย่างนะคะกระเพาะปลาน้ำแดงโกยซีหมี่ผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ อาหารขึ้นชื่อของที่ร้านค่ะ ก็อยากให้ลองนะคะ ผัดหมี่ฮ่องกง เส้นของเราจะแตกต่างจากที่อื่น เส้นจะกลมเล็กเหนียวนุ่มกำลังดี เครื่องเราจะใช้ทั้งกุ้งปลาหมึกไก่ มันจะมีความหอมในตัวน้ำซอส แล้วก็กลิ่นของกระทะที่ผัดเข้ากันกับเครื่องค่ะ และเครื่องเยอะค่ะ เป็ดย่างจะเป็นเป็ดย่างน้ำผึ้งนะคะ ในตัวเป็ดเราก็จะใส่เครื่องลงไปให้หอมค่ะ น้ำราดก็จะเป็นน้ำราดเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็มีซอสหลายอย่างค่ะ ใส่กะทิใส่อะไร น้ำราดก็จะเข้มข้นค่ะ หอมหวานมันโกจิมี่ก็อร่อยค่ะ โดยส่วนใหญ่จะหาทานได้ในร้านอาหารจีนนะคะ เป็นเส้นบะหมี่เอาไปต้ม แล้วก็เอามาทอดในน้ำมัน เครื่องก็จะเป็นเห็ดหอมไก่ แล้วก็หน่อไม้ เอาไปคั่วในกระทะให้หอม แล้วเติมน้ำซุป แล้วตีแป้งมันแบบเริ่มเหนียว แล้วก็เอามาราด ช่วงโควิดก็จะมีมาตรการห้ามนั่งเลย โต๊ะจีนก็คืองดจัดไปสองปีเลยค่ะ เราก็ต้องทำอาหารเป็น Delivery ส่ง เพื่อที่จะกระตุ้นยอดขาย แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องปิดร้าน พนักงานหลายคนอยู่กับเรามาเป็นสิบปีแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องเลิกจ้างพนักงานด้วยค่ะ เพราะเราก็เปิดยาวมาตลอด นอกจากข้างล่างเป็นพัดลมแล้ว ชั้นสองก็ยังเป็นห้องจัดเลี้ยงห้องแอร์นะคะ รองรับได้อีกประมาณร้อยกว่าคน ปัจจุบันก็กลับมาจัดแบบ full time ปกติแล้วค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ เราวิ่งตรงเข้าตัวเมืองกาญเลยค่ะ ผ่านศาลากลางจังหวัดวิ่งตรงมาอีกนะคะ จนถึงหอนาฬิกาค่ะ แล้วเราวิ่งตรงมาอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร เราจะเจอโรงแรมริเวอร์แควร์นะคะ ให้เลยริเวอร์แควร์มาหนึ่งยูเทิร์นค่ะ ร้านจะอยู่ใกล้กับโรงแรมริเวอร์แควร์ฝั่งเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองกาญลูกค้าประจำหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะคะ อยากเชิญชวนให้มาลองอาหารจีนนะคะ ห้องอาหารสบายจิตยินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณค่ะ